พ่อเมื่อฟ้า สว่างแจ้ง สุริเยโทแสง ลาสามีวาวาบน้ำหมอกลงห้ำเพื่อน ลิงดูเหี่ยวและใบกล้วย ชะนีหองเป็นสีมุยฝูงหมูมีกะลาดเนื้อได้เยี่ยงเข่าปากเข่า มาสีนางลูกแต่เศร้า คะนิ่งแห่งความฝัน หัวใจกวยเอียนเอียงแห่งคิดไปแห่งใจเอา เลี้ยวจึงน้ำบุตตาน้อยทั้งสองคนลุกขึ้นนางป้อนหัวมันที่จงไว้เหลือข้างแต่มือบ้านแล้วจึงนำกูมันหน่อยกินนมและทมจูบลูกเกษาลูกน้อยน้ำตาย้อยว่ายาวลง แล้วจึงจัดโนเจียงได้พายกะตากับเสียมเตรียมตัวไปในไพ่ เพื่อแสวงผลใหม่ เลี้ยวจึงนำบุตตาไทยทั้งสองคนไปฝากพ่อ จมกันหา นอลาชา ลีอายให้ยางตามเอออุ้มกันหานาดหน่อยยัวละญาติไปอาสมพ่อไปถึงศาลา ได้ก้าวจากกับอายพี่นางเอ๋ยตาเว้นสายมาแล้วมาสีนางสีไป ป่า ฝากสองกันหานอลาสามน้องได้ตามมา แล้วจึงสั่งลูกลาชา ลีลาดประลมสอนให้ลูกดูบางอ่อนเมียกันหาน้อย เจ้าอย่าไหลเลื่อมคางกันหานางลูกยา เอ เอวและชาลีเอ้ยเจ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วฟังแก้วที่สั่งสอน ยามหมู่เสียงแดดฮอนให้พาน้องสนหอมอาสมเด้อละลาเจ้าอย่าหนีไก่ตา ห่างบิดาองค์ไทย เมียสิไปหาผลไม้ อันเฟืองไฟ และใน ป่า จมกันหา นาดลามาแล้วใส่อูกไว้ นอนเสีย เถิดลูกนอน เจ้าอย่าอ่อนแม่ไม่อยู่จากไกล นี้ เจ้าจงอยู่อาสม กับพ่อชา ลี แม่มัดสีจากไกลลาน้ำตา น้อง น่านอนสาเดือเดือลา ตกถึงข้าว เมียสีห่างพ่อแต่สั่งลูกน้อยใหญ่ย่างเดินจรคิดทอดลูกแก่นไทยบ่มีบางพอยามละหนทางเดินตามดงโพดว่าดนเอาหายบายไม่มาซอยผลไม่ อยู่กลางไผ่ ละในป่า ได้ยินเสียง นกกาทา ว่าแม่นเสียงกันหานาดน้อยน้ำมาเอินเมียอยู่เด้อ